ประวัติศาสตร์ของเมืองไทยณบัดนี้ครับคุณวรวุฒิโรจนพนิชขอเชิญครับ
ขอบคุณมากครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีของมวยคู่นี้นะครับได้แก่กรรมการพันตรีกมลสมิเปรมกรรมการให้คะแนนที่ข้างเวทีทั้งสองท่านได้แก่กรรมการพันตรีธีระเมาวังวลากับพันตรีพินิจวงศิลป์วิเศษนะครับยกนี้เป็นยกที่หนึ่ง พนมทวนเล็กห้าพลังฝ่ายแดงนะครับ มานะศักดิ์สอเพลินจิตฝ่ายน้ำเงิน มานะศักดิ์กาดขวาพนมทวนเล็กก็กาดขวาเหมือนกันนะครับนักมวยทั้งสองก็รูปร่าง ไล่เลี่ยกันเลยทีเดียวยกนี้เป็นยกที่หนึ่งครับ พนมทวนเล็กเป็นฝ่ายเดินไล่จี้เข้ามามานะศักดิ์เตะซ้ายพับนอกแล้วก็ถอยฉากออกมาถีบขวายันไว้อีกทีหนึ่ง พนมทวนเล็กโดดเตะขวาช้อนกันไปมานะศักดิ์ถีบขวายันไว้ มานะศักดิ์ถีบขวายันไว้ถีบขวายันไว้ทีหนึ่ง พนมทวนเล็กถึงกับเสียจังหวะคนจำเบ้าหงายท้องลงไปที่พื้นเวทีเลยครับ คนดูก็เฮชอบใจกันเลยทีเดียว ลุกขึ้นมาชกกันต่อไป มานะศักดิ์มาคัดขวาเข้าที่ปลายคางได้หมัดหนึ่งอย่างเต็มหมัดทีเดียวมานะศักดิ์เตะซ้ายพับนอกอีกทีหนึ่ง พนมทวนเล็กเดินเข้าไปมานะศักดิ์ถีบขวายันไว้ถีบขวายันไว้อีกทีหนึ่งเตะตัดขาซ้ายต่อยขวาที่หน้าโดนเต็มหมัดทีเดียว พนมทวนเล็กเดินไล่จี้เข้ามา มานะศักดิ์ถีบขวายันไว้ต่อยขวาอีกหมัดหนึ่ง พนมทวนเล็กเดินไล่จี้เข้าไปอีกมานะศักดิ์ต่อยขวาเตะตัดขาซ้ายพนมทวนเล็กถึงกับคนจำเบ้าหงายท้องลงไปที่พื้นเวทีอีกครั้งหนึ่ง พนมทวนเล็กถูกมานะศักดิ์จับทุ่มลงไปที่พื้นเวทีอีก ลุกขึ้นมาชกกันต่อไปนะครับมานะศักดิ์เตะซ้ายลำตัวถีบขวายันไว้ทีหนึ่งยับขวาที่หน้า มานะศักดิ์ถีบขวายันไว้อีก มานะศักดิ์เอามาคัดขวาต่อยขวาที่หน้าโดนเต็มหมัดทีเดียว มานะศักดิ์ขยับแล้วก็หมุนตัวกลับไปตั้งหลักใหม่นะครับพนมทวนเล็กเดินไล่จี้เข้าไปมานะศักดิ์ถีบขวายันไว้ มานะศักดิ์ถีบขวายันไว้พนมทวนเล็กเตะขวาลำตัวช้อนขึ้นไป พนมทวนเล็กยังไม่มีโอกาสได้ใช้เข่าอาวุธที่เขาถนัดนะครับ ยกนี้เพิ่งจะยกที่หนึ่ง พนมทวนเล็กเดินไล่จี้เข้าไปมานะศักดิ์เตะตัดขาซ้ายที่พับนอกแล้วก็ถีบซ้ายยันไว้ทีหนึ่ง มานะศักดิ์ถีบขวายันไว้อีก มานะศักดิ์ถีบขวายันไว้แล้วก็ต่อยขวาที่หน้าอีกหมัดหนึ่ง พนมทวนเล็กยังทำอะไรไม่ถูกเหมือนกันนะครับมานะศักดิ์แยบขวาที่หน้าโดนเต็มหมัดทีเดียว มานะศักดิ์สับต่อขวาต่อยซ้ายที่หน้าอีก พนมทวนเล็กเตะขวาเข้าที่ลำตัวมานะศักดิ์ถีบขวายันไว้ มานะศักดิ์เตะซ้ายที่พับนอกแล้วก็หมัดยันไว้มานะศักดิ์ต่อยขวาเตะซ้ายพับนอกอีกทีหนึ่ง พนมทวนเล็กทำอะไรไม่ถูกนะครับมานะศักดิ์ต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยขวาที่หน้าตัวที่ปลายคางปรากฏว่าพนมทวนเล็กหงาย หลังคนจำเบ้าถูกกรรมการนับแปด นับถึงแปดครับแล้วไงชกต่อไปมานะศักดิ์มาขั้นขวาต่อยขวานี่นะแล้วก็เตะซ้ายที่พับนอกพนมทวนเล็กไปไม่ไหวครับกรรมการพันตรีกมลก็นับเจ็ดแปดเก้าสิบนับถึงสิบครับเป็นอันว่ามานะศักดิ์สอเพลินจิตเป็นฝ่ายชนะน็อกเอาท์พนมทวนเล็กห้าพลังในการชกแค่เพียงยกที่หนึ่งเท่านั้นครับคุณธงชัยครับ
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนาทีระทึกใจก็ผ่านพ้นไปแล้วจากการรอคอยกันมานานพอสมควรทีเดียวฮะคุณดำรงพุทธานครับ
ครับ
นักมวยยอดมวยไทยอัจฉริยะคือมานะศักดิ์นะครับสอเพลินจิตก็ได้พิชิตพนมทวนเล็กไอ้หำเข่าโหดไปได้อย่างเพียงแค่ยกที่หนึ่งเท่านั้นเอง
ครับ ผมเองก็ช็อกขณะนี้พูดอะไรก็ไม่ถูกครับไม่คาดว่าจะเร็วขนาดนี้ครับแต่อย่างไรก็ตามนี่คือผลงานของคุณทรงชัยรัตนสุบรรณเท่านั้นที่จัดให้ท่านได้ชมอย่างนี้ได้ครับผลงานของคุณทรงชัยรัตนสุบรรณ
ครับ ครับ